สวัสดีค่ะคุณทศพลแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับทศพลขุนคงเสถียรครับหรือว่าครูโจ้ครับเจ้าของสถาบันกวดวิชา The Knowledge by ครูโจ้ครับตั้งอยู่ โซนพระราม 5 ครับใกล้ๆกับสะพานพระราม 5 เป็นนักเรียนทุนสควคครับโครงการผลิตครูผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ จบคณิตศาสตร์โดยตรงจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ค่ะแล้วสถาบันนี้ก่อตั้งเมื่อไหร่คะ
สถาบันนี้ก่อตั้งตั้งแต่เมื่อ 14 ปีที่แล้วปี 2011 ครับก็ก่อตั้งขึ้นมาโดยได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราทำงานและเราอยากพัฒนาเด็กๆแต่ว่าเวลาในการพัฒนาในเวลาเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเสริมนอกเวลาเราสามารถพัฒนาเด็กๆได้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับ
ค่ะแล้วจุดเด่นของสถาบันคืออะไรคะ
จุดเด่นของสถาบันคือสถาบันของเราเนี่ยเป็น premium tutor ครับเรารับเด็กน้อยเราคาดหวังผลลัพธ์ที่ 100% ครับคณิตศาสตร์ของเราโดดเด่นมากๆน้องๆของเราเนี่ยสามารถไปแข่งขันแล้วก็กวาดรางวัลมาได้ มากมายหลายๆสนามเลยครับ
อะไรเป็นจุดขายของสถาบันนี้คะ
สิ่งที่ผู้ปกครองบอกต่อกันมากที่สุดก็คือเรื่องของการดูแลใกล้ชิดครับน้องๆที่เรียนที่นี่นอกจากจะได้ความรู้ทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยเรายังผสานเรื่องคุณธรรมเรื่องการใช้ชีวิตด้วยเพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้อย่างยั่งยืนโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งติวเตอร์ไปตลอดครับ
ผลงานที่โดดเด่นมีอะไรบ้างคะ
ทุกๆสนามที่น้องๆไปสอบน้องๆของเราจะประสบความสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันทั่วไปหรือการสอบเข้าม.1 ม.4 หรือมหาวิทยาลัยโดยที่น้องๆของเราแต่ละคนเนี่ยก็จะสอบติดกันมากกว่า1ที่ครับ
และรูปแบบการเรียนการสอนเป็นยังไงคะ
อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ครับเรามีการแทรกในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยเพื่อให้น้องเนี่ยสามารถใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอย่างมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนครับ
ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ
ครับผมยังไงฝากช่อง เพจของสถาบันด้วยนะครับ The Knowledge by ครูโจ้ครับเพจแท้มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ